สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่าน พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินที่รักและเคารพสุขุสุคนครับ มาพอกันในคลิปนี้กับบรรยากาศอยู่บริเวณบ้านพักของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ เอา
พอแช่ตู้ได้บ่
ซื้อไปหันละรู้เนาะ
มาคือ
ว่าใครก็เปิดให้นี่นะเอามาเปิดให้แน่
ฮะ มาคือหมองเลยะ
อันบ้างไปก็ลงพี่อันเพราะว่าจะแก้ไส้นะ
แกแซวบ่
ครับผม
โอเค
บ้างกันได้แก้
เปลี่ยนอาชีพบ่
ครับผมสวัสดีครับผม
ฮะ
เปลี่ยนอาชีพแล้วครับผมเดี๋ยวชอบเป็นตลกแล้วสิเป็นคอนไว้แล้วเฮ็ดได้ยังไง
ไอ้จี ไอ้จีไปขายน้ำ
สิไปขายน้ำแล้วครับ
อันอันนี้ผู้ใต้สไตล์น้ำ
เออ
อืม
ขายน้ำ
โอ้สักจึกกับแอดดี้
กินของไปแล้วพอฮะ
ถามเล่าหน่อย
ถามพอไหนถามพอนี่ถามพอนี่
พ่อแดงนี่ไหม
อ๋อเดี๋ยวส่วนถามพอถามพอนี่แต่ก็ถามพอคุณน้ำเด้
ผมพอคุณก็ถามอยู่ครับ
แต่พอคุณน้อยใจเด้ไม่ได้เด้
ครับสวัสดีครับผม
ยังว่าอันเห็นแล้วปีนอันเวทีแต่เช้าๆไหม
อืม
ก็เลยว่าเอ้าเพิ่นกินข้าวกินน้ำซ้ำปลาเพิ่นคือเฮ็ดเวียกคือเฮ็ดข้าวแก่ซั่นดอก
เอาเฮ็ดเฮ็ดให้อันนี้ก็เฮ็ดให้สมกับอยากมาอยู่
โอ้
เราว่า
นี่ก็ผมก็อยากมาดูอยู่สวัสดี
นั่นละจัดไปพอ
ได้มาจากโลล่ะ
อันหาน้อยเงินครับ
อย่าพาไป
ครับนี่บ่
พ่อสิถามก่อน
ครับอะไรครับสวัสดีครับ
มีพี่น้องถามมาหลาย
ถามอะไรครับ
งวดนี้
โอ้
โอ้ย
โอ้ยมันหลายตัว
ที่ว่ามาทวง
นั่น
จังซี่
นั่น
โอ้เพิ่นความฝันนี่ฮะ
เอาอีกแล้ว
นั่น
นั่นว่าเป็นหยังแม่เดี๋ยวผมไปซื้อให้ไหมก็ได้ว่าเป็น
ลืมอีกแล้วเดี๋ยวไอ้นี่ไป
โอ
หยังดอก
เอามาใส่ไปเด้อ
้
แล้วผมเอามอเตอร์ไซค์ไป
มันก็ยังมักเที่ยวไปดูเนาะ
ผมมักไม่ดูพ่อ
เออให้ว่า
ฮะ
เรื่อง
แม่ค้างามติ
อันไปว่าหันนี่เขาเจ้าจ๋าแม่นผู้เขาถิ่มลงหันมาขึ้นบ่มาเขาเจ้าเบิ่งน่ะนะ
เขาว่าติ
แม่นครับเขาเจ้าว่า
ร้านค้า
ครับ
โอ้
ผมฝันมาจังซี่ฝันว่าได้จับปลาสองตัว
อืม
ปลาแรกนี่เป็นเครื่องปลาเครื่องปลาปลากระแยงนะครับตัวเท่านิ้วโป้งนี่แหละ
ปลาเป็นหรือปลาตาย
ปลาเป็นครับตัวนี้
อืม
นี่มาเป็น
บัดนี้ได้ได้หลุดมือไป
นั่นรู้อยู่แล้ว
จับตัวที่สองนี่เครื่องปลาโดนี่ครับแต่เป็นตัวแดง
อืม
บัดนี้ผมได้จับเอาบัดนี้ได้มันใส่น้ำมึงเอามันคือยังตายเนาะบัดนี้ปลาปลาตายปลาตัวนั้น
อืม
อืม
ครับเอาลงใส่กับบ่ดินบ่หยังนั่นล่ะผมก็เลยมาตีใส่เลขแค่นี้อันมือเป็นห้าปลาเป็นแปดเป็นปลาเป็นเจ็ดเป็นแปดเฮ้ยมันสิมาอีกคือเก่าบ่อันห้าเจ็ดแปดนี่แค่นี้ผมว่า
เอาอีกแล้วความฝันวันนี้ติ
ครับฝันมืออันฝันตั้งแต่หลายมื้อแล้วครับ
ติ
แม่นครับวันนี้อันไปพาพอพันเทพไปมุกดาหารมันนี่พิมพ์บัดดังรถไปน้ำผม
อืม
มันได้นอนหลับ มันบัดฝันว่าพ่อผมตายบัด
อืม
เออฝันว่าพ่อผมตายอันอายุเราไปได้หกสิบปีพอดี
อืม
หกสิบหกสิบหกสิบเอ็ดนี่แหละครับพ่อผมตาย
โอ้
เออวันพ่อผมมันอายุพ่อผม เราเกิดอันพศสองพันห้าร้อยสามแต่ว่าย่าไปแกล้งพศสองพันห้าร้อยสี่สมัยนั้นเพิ่นว่าขี่ม้าไปมันบ่มีรถเพิ่นเลยไปแจ้งปีถัดมาพะนะว่า
ขี่ม้าไปแจ้ง
แม่นครับอยู่อำเภอยางตลาดตะกี้สมัยตะกี้แตะก่อนนี่เพิ่นเพิ่นเว้าสู่ฟังหรอกว่าผมเกิดบ่ทันดอกเพิ่นเว้า
โอ้
ก็เลยว่าอั่นเฮ้ยมันสิออกบ่หกศูนย์ศูนย์หกนี่เนาะซั่นดอก
อืม
คันมันฝันกิ้วคันนี้มันอีขี้ฟิล์มฝันกิ้วเด้นี่ เมื่อคืนบัด เอฟ ซี แม่น้องไตตันแม่ไตเติ้ลนั่นปฏิมากรแม่
ว่าจั่งใดบัด
โทรมาหาเอิ้นทักเฟซมาหาผมมันเอ็ดดี้อันแม่จังไดจังฝันว่าแม่ไปขับรถตัวพะนะทั้งๆที่แม่บ่เคยเห็นรถตัวจักเที่ยพะนะ
เอาอีหลีบ่คือเป็นเด็ก
อืม
ถามน้องเติ้ลน้องเติ้ลกันบ่ได้เบิ่งให้มื้อคืนนี่พะนะเลขรถตัวตัวไหนพะนะ
คนนี้
อืม
ก็สามแปดสี่หกเหรอซั่นแม่ซั่นดอก
มันออกมาแล้วแล้วรอบนึงงวดมาหันงวดที่บ้านนั่น
ว่าหันนี่ก็ออกเครื่องบนข้างล่างสามแปดสี่หกนี่สาม
สี่บน สามตัวเรียนเลยเนาะ
แม่นครับ
งวดวันที่หนึ่งมาหันนี่
แม่นครับบัดนี้ก็เลยว่ามัน สี่หกนี่ก็บ่แน่หามันออก
งวดวันที่หนึ่งมกราคมมาหันนี่
ว่า
แม่นครับอันนี้พ่อสวใหม่มันหกห้า
หลายโตไปนาเนาะ
เอาเอาเอาอันบ่แม่นว่าให้พี่น้องซื้อมาสู่ตัวดิครับ
แล้วแต่สิเลือกเอา
หลักๆนี่เด้อผมสิได้สู่ฟังห้าเจ็ดแปด แล้วก็หกศูนย์หกหนึ่งนี่ละ
ไม่รู้
ถ้ามันเต็มก็อย่าซื้อพี่น้องซื้อตัวมันบ่เต็ม ตัวมันบ่อั้น แล้วครับอันสามแปดสี่หกนี่แหละครับเลขรถผมครับ
อันนี้บอกเขาเจ้าหรือยังนี่
บอกครับ
ใบติ
อันนี้ก็ก็แนวแนวแนวทางครับแนวทาง้
โอ
การหามีผู้มักอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงเบอร์คันบ่ถือคันบ่ออกตัวนี้มันก็ออกตัวใหม่ไปคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง
คันบอกว่าถูกเด้บัดนี้
คันบอกว่าถือก็จักสิวางได้แล้วเนาะพี่น้องก็มันก็แนวเลขออกอยู่กองสลากคนฝันอยู่บ้านพี่น้องครับความฝันนี่ฝันดีประดักต่างฝันเห็นยุงคาบสร้างบินความแม่น้ำโขงไปจังซั่นน่ะนะครับ
อืม
มันเป็นจังซั่นล่ะพี่น้องก็ เพราะว่าก็สี่สามแปดสี่หกนี่เขาเจ้าว่าฝันเขาเจ้าฝันเกี่ยวแม่ผมก็ฝันเกี่ยวรถเจ้าของแล้วก็ อันแม่น้องเติ้ลก็ซึ่งบ่เคยเห็นรถผมก็มาฝันเกี่ยวว่ามาขับอีกยายผมก็มาฝันอีกมื้ออันคืนเนี่ย
อืม
โทรมามื้อเช้านี่ว่าสิมาให้ผมลงเลขซื้อเลขในเว็บใหม่
อืม
ฝันว่าเลขออกกันสี่สี่หกพะนะ ผู้ใหญ่ฝัน
อันนี้ความฝันของยาย
ความฝันของยายครับ
บ่แม่นตัวฝัน
ผมฝันเห็น แม่นครับอันยายผมฝันแต่ว่าอันผมฝันเนี่ยผมมันฝันว่าได้จับปลา ผมฝันว่าได้จับปลา กับอัน ของผมฝันว่าได้จับปลาอันน้องฟิล์มฝันว่าพอผมตาย อันยายผมฝันว่าเลข ว่าเลขออกสี่สี่หกแต่ก็แม่ฝันฝันเกี่ยวรถนี่แหละมันมันสามสี่ฝันครับพี่น้อง
อืม
เนี่ยอันกันกวางมาแล้วก็สิมีห้าแปดเจ็ด แล้วก็ หกศูนย์หกหนึ่ง
อ่า
แล้วก็อัน สี่สี่หก
โอ้หลายขนาดนี้
ครับพี่น้องนี่แหละครับห้าพี่น้องอยาก ก็เบรกรถผมกับสามแปดสี่หกนี่แหละครับผมก็ไปตัดไปจับแจงใช้กันเอาพี่น้องกันบ่มีตัวใดก็ต้องมีตัวหนึ่งแหละครับ
คือบ่แบบฝันเที่ยเดียวมันจบแบบหกตัวหรือสามตัวตรงบัดนี้บ่ต้องหลายตัวจั่งซั้นแหม
เอา บังเอาผมตีเอาซื้อๆที่พ่อห้าแปดสี่หกนี่ ทั้งหมดว่าหันนี่ผมบอกกัน เอฟซีเขาเจ้าเนาะหลวงพ่อใหญ่อันที่งานเพิ่นมรณภาพไหม
นี่บ่
ฮะแม่นครับนี่ผมผมแม่นผมคว้างเพิ่นนี่หลวงพ่อใหญ่นี่เพิ่นมาบอกเพิ่นมาบอกหน้า
นี่บ่หลวงพ่อใหญ่
หกแปดตรงๆเลยครับผมเลยบอกแม่นั่นเพิ่นว่าแต่ว่าทางเฮานี่มันเตรียมมาแล้วมันอั้นบ่ได้โทรไปซื้ออยู่ภาคใต้พุ่นเพิ่นว่าถูกแม่นพอ
โอ้ อันคืออันคือมันป่วยกี่ปมนี่บ่
แม่นครับมันนั่นมันจ่ายเครื่องค่าน่ะนะเพิ่นได้โทรไปซื้ออยู่ภาคใต้นำหมู่เพิ่นพุ่นเพิ่นได้ได้เต็มๆเลยเพิ่นก็ได้มาทำบุญพุ่นพุ่นนะเพิ่นก็ได้ให้มันมาให้น้ำใจมาอยู่คุณแม่เพิ่นก็ได้ก็ขอบคุณขอบคุณเพิ่นนำล่ะครับ
<laughs> โอ้ย โอ้
วันนี้คันหาบ่ถือก็อย่าเสียว่าความมันความมีได้อพี่น้องเด้อเอาพอได้ฟังครับอันนี้คือแนวทางซื้อบ่ว่าใส่ซื้อมาสู่ตัวเด้อครับถ้ามันตรงกับใจพี่น้องมักก็ยังคอยเรียกซื้อเอาเด้อครับเด้อพอสมปากหอมคอครับ
อืม วัน โอ้
นั่นครับกำเกี่ยวเนาะ
อืม
เอาจังซั่นล่ะครับบัดนี้ผมก็สิเอารถไปเมียนไปเก็บก่อนอาบน้ำก่อนเพราะว่าบ่ทันอาบน้ำ
เบิ่งสภาพดู
ครับเป็นแค่ของ
โอ้
แกหอดคน
บ่แม่นมาจากประเทศพม่าไหม มองเลยะ
ไปบ้านเขาเจ้าถามมาบอกเท่ได้บ่บ่นะครับ
ฮะ
ไปล่างข้าบ้านเขาเจ้าว่าร้องเพลงชาติได้บ่บ่นะครับ
เขาตรวจสอบบัตรประชาชนสิ
ครับผม
ดีอยู่เขาก็ตรวจเงี้ยวพร้อม
เออ
อันนี้ก็เยอะไปเยอะ
เรียกรถพ่อ เด็กรถเด็กรถครับ
ใส่
สามแปดสี่หกข้างหลังครับ เขาเจ้าฝันเกี่ยว
อ้วน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบางหลวงพ่อใหญ่มรณภาพผมแก่เท่าทุลีเพิ่นไปเพิ่นร้อยอังคารนี่ก็
อ้วน
สามแปดสี่หกนี่ก็ว่าอันนี้ก็ออกสามหกนั่นบ่
อืม
กับอันหกแปดตีนั่นนี่หมดแต่ว่าสี่บ่ทันมานี่
อืม
วันนี้คันสี่มาอีกนี่โอ้ยก็สิวายแม่อย่านั่งเลยว่าต่อไป
เต็มเต็มเลยติ
เต็มตีนเลยครับสี่สี่หกนี่คันออกตัวนี้มา
ยี่สิบ เต็มเต็มสิบบาท
แต่ว่า <laughs> แนวผมก็ย่านมันบ่ออกนะผมเลยซื้อตัวสิบบาทเก้าบาทครับ นี่แหละพี่น้องเสียงโชคเสียงเบอร์เอาครับห้ามผู้มัก เอาถ้ามีแหละบัดนี้ไปก่อน
ไปด้วย
ครับเงียบรถก่อน
โอ้ เอาพี่น้องครับถือว่า บ่ลงหัวมวนกันไปเอ้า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  แม่บ่นี่ เบิ่งดู พี่น้องครับ เอา
เดี๋ยว
มันบ่เห็นติเหรอ
ว่ามันสิออกอีหลีติพ่อ
เอา
ตาย
มันเรียกปานนั้นติ
เจ้าคือหมาน
โอ
หมานจังไหนช่วยเพิ่น้ รถเจ้าสิกัน
เบิ่งดู
รถไฟนี่ รถพ่อโอ้ยพ่อ
ตัวว่ารถผู้ใดเดี๋ยวนี้
รถพ่อบ่ครับ
ปาดไอ้นี่แหม
เอาอัน
เอา
ผมมันผมเบิ่งข้างนั้นผมมันลืมเบิ่งข้างนี้ไหม
ปาดมันอึดเวียกคักอีหลีว่ะ
ว่าสิไปกรุงเทพอยู่มื้อนี้มาโอตายไปได้ไปบ่รอกไปเทียบรถซ้ำบ่นอกกูบัดนี้ โอ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาทางกว้างๆแหม
เอิ้นประกันมา
โอ้ย รถก็ใช้งานอยู่ตลอดเนาะ
สวยสวยนะเจ๊
เบิ่งดู เอาต่อหน้าต่อตาแม่ขนาดพ่อเว้าอยู่นำดีๆ
เอาผมว่ามันตั้งใจที่พ่อผมบ่เห็นผมเดี๋ยวเบิ่งทางพุ่น
ผมว่าตั้งใจแล้วผมตั้งแจ้ง
อึดเวียกหลายมันก็บ่บ่ขี่
โอ้ยไผสิมาแจ้งอยากให้รถเจ้าของห้างเนาะอันน้องเอ้ย
ใส่ ปาดไอ้นี่แหม
เจ้าเผาต่อเจ้าเผาอันกูเบิ่งรถก่อนนี่รถกำลังอันนั้นนี่นี่
เบิ่งดู
โอ้ยเนาะ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมถ่ายไว้ก่อนฮะ ให้ประกันมา อันว่ามันให้ประกันหรอก อันนี้มันก็สิบ่ลืมได้อยู่บ่
ทำไรใช่ทำไรใช่
ก็ไปเนาะมันมีอะไร
โอ้ย
นี่เดี๋ยวมันจะ
เอาพ่อรถพ่อมาปล่อยกันเถอะ
อันนี้มันต้องชื่อนั่น
มันสิฝากแต่เหล็กแข็งบ่คันมันถอยท้ายมาตำปานนี้
รถพ่อมาปล่อยกัน
เบิ่งดู เบิ่งหลักฐานดูนี่
ไอ้จับผมเลยพ่อมันจะได้ค่อยเว้าค่อยจะเอาต่อพ่อ มันจะได้มันก็ได้ผิดไปแล้วอย่าไปนำยำใส่ตมตัว
อย่าจับตัวมาดิ
ถือว่าลูกกันก็บ่ได้ตั้งใจหรอกว่าว่ามันตั้งไว้เฮ็ดตั้งแกล้งนี่ผู้ใดสิอยากให้รถเจ้าของห้างเนาะคันมันเกิดความเสียหายมานี่ผมก็คิดยากนำพ่อนำแม่คิดยากนำลูกผมน่ะ
บ่ท่านว่าหยังอยู่อย่าเฝ้าไล่ไปปานนั้น
เอาบ่ว่าเลยเนาะเบิ่งหน้าเราก็ฮู้จัก
อย่าเฝ้าไล่ไปปานนั้น
แล้วบ่ว่าในคลิปแต่ว่าออกคลิปไปนี่มึงจะเบิ่งหมด
โอ้
รถแก่บังไฟครับที่นี่รถคันนี้ไอ้เอ้ย
ถ่ายคลิปซื่อได้นี่ ถ่ายคลิปซื่อได้นี่ ปาด
ได้เรียงเลยโอ้ยน้องมันสิออกอีหลีบ่พ่อตัวใดนี่
ของไผ
แปดเจ็ดโอ้ยเข้ากันกับความฝันอีกแล้ว
คน
ห้าแปดเจ็ดแต่ว่านี่ แปดเจ็ดเก้า
ตีใช่เลขไว้ใช่เบอร์เบิดเนาะ ยังก็ได้
พ่อแม่นางสันนี่ล่ะพ่อแม่นาย
เต็มเลย
ลูกพี่สมัยเฮียมาเป็นแนวสู้ผู้อันเอิ้น มาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเบิ่งให้แน่นี่
เอาพ่อดีครับ
นั่นไปผิดไปถึงมันจังได๋ข่อยจังได๋นี่มาเบิ่งให้แน่นี่
เป็นหยัง เอิ้นประกันบ่
มันอึดเวียกมันขี่รถมาตำรถพ่อแม่เที่ยวคิดเบิ่ง
โอ้
บ่มันอื่น
เบิ่งดู
โอ้ยเอิ้นประกันแล้ว
บ่แม่นผมมามันผมสิถอยมาบิดน่ะนะมันบัดบ่บิด
อ่า
ผมเบิ่งข้างคุณบัดนี้มาข้างเบิ่งฮอดพี่แล้ว
ตามไม่ลีที่นี่
ถอยต่ำอีหลีเด้อผม
เอามันก็ตำจนแตกนี่แม่ว่าตำว่าพ่อยืนถ่ายคลิปอยู่ในคลิปก็มีเดียวนี่
แม่นบ่
เออเต็มเต็มเลยแม่นี่แม่
โอ้ย
เฮ็ดจังไดล่ะพ่ออันเดียวนี่มันจักบาทล่ะ
ประกันเอิ้นประกันเอามันบนบนไอ้นี่
ฮะประกันนะ
เบิ่งดู
ประกันมีอยู่
เฮ้ยจะโชว์เลย มันไม่เท่าไหร่หรอกเนี่ย
ประกัน
เบิ่งดูนี่ เบิ่งดูนี่ตัวเบิ่งหลักฐานนู่น นี่
ของไอ้นี่ก็ขาดออก
ของผมก็ได้อยู่เนาะ
ไอ้นี่ก็สั่งลาซาด้าไปไปศูนย์ก็ได้ไอ้ไม่ต้องศูนย์เชียงกงก็ได้ มันหลุดอย่างไร
ฮะ เที่ยงกงจิ
เออ
ไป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 โทรหาประกัน
โทรหาประกันเขาเลย
ของพ่อกับประกันสั้นนึงกันน่ะ
ครับ
โอ้ย
ท่านหนึ่ง
เลี้ยวเลี้ยว
เออ
นี่ครับ
เลือกเลือกเอาว่า
โอ้อึดเวียกอีหลีอ้าย
แล้วก็
ข่อยตัวข่อยอันเพิ่นจอดอยู่ซื้อข่อยย่างมาต่ำเอาไป
เอากระทำถาม